ดูสิทุกคนลูน่าเขาเริ่มกัดแล้วกัดใหญ่เลยอ่ะดูดิ ดูดิกัดใหญ่เลยไม่ปล่อยเลยดูสิ
<laughs> ไอหมาไอหมาไอหมา
มือล้างเอาไว้อ่ะ
มองไม่เห็น มองไม่เห็นลูน่าเลยดำจัด ไหนปล่อยสิ เออกัดจริงอ่ะ
ล้างล้าง เจ็บ
ไปทำไมอะขี้กัดอะเกด แมวกำลังหมั่นเคี้ยวมั้ง
เออ เออกำลังหมันเขี้ยว
ใช่ไหม กำลังหมั่นเคี้ยว
กัดแรงกว่าเดิมนี่
อุ้ยดูตา
ดูสิ
โอ้ดูตาอุ้ย
อยากกัดมากเอามาให้กัดเดี๋ยวนี้เอามาให้กัด
เหมือนแมว เออจริงด้วยเกด เหมือนแมววันนี้เลยอะอะไรนะแมวของเซเลอร์มูนอะตอนตาโตอะ
อืม อ๋อ
อ้ายเจ็บ
ดูสิกัดใหญ่เลยมาหา
เฮ้ยทำไมกัดเป็นแล้วอะลูกทำไมอะหนู
เป็นทายาทนมสดเหรอลูน่า
อ๋อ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 
ดูสิ
อ๋อ อ๋อเกด
อยากกัดอยากกัดคน
ขมับขมับเลยอะเกดเอาขมับเลยเกด ยังไง
ดูสิเราจะแทรกตัวเข้าไปในผ้า
ยังไงยังไงไหนบอกสิ ยังไง
ดูสิกัดใหญ่เลย โอ้โห
ยังไงยังไงยังไง
ดูสิทุกคน
อ๋อเจ็บ
ดูสิเขากัดน่ารักมากเลย
อ๋อเจ็บ เจ็บอะเกด
ใช่เขากัดเจ็บ
ไม่ธรรมดานะ กัดเจ็บอยู่
ใช่ดูดิกัดเจ็บมาก
กัดเจ็บ เอาเพลินเพลินเกดเพลินเอากัดดึงเอากัดอะกัดเคี้ยวทีเนี้ยกัดเคี้ยว
สงสัยกำลังมันเคี้ยวอยากหาอะไรกัด
อ้า
ซื้อไอ้เนี่ยที่หมาเขากัดอะที่เป็นกระดูกอะหามาหาที่เป็นกระดูก
เอามาให้ใช่ไหม
ใช่
นั่นเกดนั่นเกด ดูตาโตเลยเกด จิ้ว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 กัดจริงจังเหรอลูกฮะหนูตัวน้อย
อืม อืม
ตัวน้อยกัดแม่ทำไมกัดทำไมใครสอนเนี่ยใครสอนถ้ากัดกับพี่นมเปรี้ยวอย่างนี้พี่นมเปรี้ยวเจ็บเลยนะเนี่ยเจ็บจริงอะเกดฟันอย่างคมอะ
ใช่
อุ้ยดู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 
ต้องหาอะไรให้เขากัดให้ฟันเขาทู่
ฟันทูทู
ก็ต้องไปหาอะไรซื้อเนี่ย
เอาเอาเอา เอา เอาเอาเอา
กำลังหมันเคี้ยวตอนนี้
เอา
ใช่ต้องหาอะไรให้เขากัดนะ
เอา
ไปซื้อไหมมาหาลองซื้อดู
ใช่ลองซื้อดูไหมน่าจะเอาอะไรไหม
ให้เขามาว่าเขาจะกัดไหมใช่
ว้าย
โอ้เขากัดใหญ่เลยอ่ะ
ว้ายว้ายทำไมน่ารักอย่างนี้อ่ะบ้านพี่ๆน้องๆมีใครแมวดำเล็กๆแล้วชอบกัดไหมคะหรือว่าทุกคนบอกว่าไม่ดำก็กัดค่ะพี่พากำลังถึงช่วงอ่ะ
ใช่ นี่ไงขยับนิดหน่อยกัดจะเลย
นั่นนั่นนั่นโอ้โห
<laughs> โอ้
อะไรเนี่ย
ดูดิครับเราแค่เอามือเข้าไปตรงนี้
สงครามแมว
เงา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 
โหดูเกต
เขากัดใจเลยอ่ะทุกคนดูสิ
สงครามแมว
อืม
<laughs> กำลั ดื้อเลยแกกำลังดื้อเลย
กัดใหญ่เลย
กำลังดื้อเลยนะคะน้องลูน่าค่ะน้องลูน่าค่ะกำลังดื้อนะคะกำลังดื้อนะคะ กำลังดื้อนะคะเอ้าปากกาใครเนี่ย
ดูสิ โหกัดใหญ่เลย
เอ้า
เออ กัดมาทุกอย่างลูน่าบอกตอนนี้
เอ้า
ได้เดี๋ยวเราซื้ออะไรให้ลูน่ากัดดีไหมมาคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวจะกลับมาถ่ายให้ดูอีกคลิปนะใครมีอะไรแนะนำหน่อยว่าแมวกำลังกัดนี่เขาใช้อะไร
ใช่ ใช่
เนาะโอเคในคลิปนี้ป้าพา
น้องเกด
ลากันไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน บ๊ายบายปุ้งปุ้งฟิว เดี๋ยวกัดโทรศัพท์
言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいやって。